ดีครับ
ตัวนึงก็แล่นไปตัวนึงแล่นไป
อีสานบ้านเฮา
ตามเอ้คือแม่เว้านี่มันจังบ่ไปเฉยแหละไปตั้งคนตั้งดึง
ตัวอ้วนไปกำลัง เข้าป่า
ไม่ยังบ่
แต่กระพูกพูกหมาไว้อีกต่างหาก
ตั้งโตตั้งดึงจันเบล
เบอร์
เดี๋ยว
พูกสองข้างบ่
นั่งพูดอย่างนี้
ฮะ
พูดอย่างนี้ นี่อย่างนี้
มึงพวกจะถังขยะ
นี่ไงกูพูดแล้วนี่
บ่แม่บ่พวกใช่อีเป่าตัวนึง
เป้า
อีเป่ามึงพวกอยู่เฉย
ว่าไปที่ไหน
ทำกูเป็นมึงกูเล่นเลยเป่าเลย
ซัปเปอร์
กูลืม เหม็นเติร์ด
เบอร์
เห็นบ่แม่น
ตัวดีตัว
บ่แม่นตัวจับพรเด้
<laughs> เบ่งออก
พอเลยวะ อัน ปวดโต๊ดเนาะสิให้เฮ็ดแนวเด้อเหรอวะ
แล้วตดเลยบ่
มันห้ามกันไม่ได้อีกเนาะ แล้วตำบักหุ่งอีสานก็ใส่ใส่บักหุ่ง
ใส่มาคงละตดออก
ไหนบอกแม่ไปเอาของสารเพื่อกระตุ้นนะ
รักโดดเอ้ย
รักข้างเดียวไม่มีประโยชน์
แม่นจี
สาวร รักข้างเดียวไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์
อย่าบุรีเรา
สาวรละลองวิ่ง
เรา
มันกอดก็เฝ้า บ่าวบ่ได้มา
เฮ้ยเจ้าค่ะขนาดสาวเพ่งสาวพร
อืม
ลองมาอีกก่อนนะ
คนกับหมาตัวเท่ากัน บ่ มีไฟอยู่บ่
โอ้มาหน้าทองคำ
มันคือบ่
นี่
มีความร้อนอยู่บ่
เขาวีแน่ๆแต่เขายันขี้อันนั้นมัน
ได้
เปลวบไดิปิ้นนั่นไป หาไพ่บ่
เร็ววัคซีนนี่
หา
ปิ้นปากมันปิ้นปากเต่าอ่ะ
เร็ว เร็ววัคซีนนี่
ปากเต่าข้างล่างฮะเบลต้องปิ้นไปพูน โจมโจมไหม
หมาอย่างมึงก็ไปอยู่กับยาพ่อ ยาพ่อแม่มาตอนเช้ากับอะไร
นี่
มึงต้องไปอยู่กับยาพ่ออยู่ข้างล่าง
มันไล่มันไล่ยาพอบ่
เออ
ให้เขาจมเร็วไหน
อันยาพ่อนะคะนะ
อืม
มัน
ที่เรา
โจมพันนี่
จม
มักหมาค่ะ
ครูบามาน
บ่โจมหัน
เราเราว่า ถ้ามันกัดนี่เอาไปเลยได้หนีเหรอวะ
กูบอกอาหาร
ครูบามานเนี่ย
บ่รู้ หมาหมาประจำตัวเรากับบักลายเสือนะคะ
อืมครูบามาน เป็นเทศอย่างนะ
ถ้ามันถ้ามันกัดนี่บ่
เออ
สาวพรเทศอย่างนะ
รับผิดชอบนี่เอาไปแล้วเด้เราวะเราจะเราจะเอามันไป
จะไปเลี้ยงในโรงวันวะ
เดี๋ยวมันจะอ้วนสัน
มัน มันจีกัดแล้วเราอยู่เอาไป
เรื่องเฮามันจ้อยไหน เรื่องหนูบอก
เจมือดีตัวสิปูผักคะ
สักมา มือที่เราอารมณ์ดี
ยอดมันมันเพลักเอาไปกินเบิดแล้วบักคะตัว
เบลใส่เกงทำไม
บ่ เบียร์ผักคะฮะ
ผักคะ
เบียร์ผักคะอยู่นะเบียร์เอาไปใส่แกงหน่อไม้ล่ะ มันเพิ่งเป็นเบียร์มันเองเด้
ผักคะยุ่งดีวะ
อยู่น้ำทอ
ผักคะ
เอาไปปลูกไป
โอ้ บอกว่าเขาบ่ได้กินตาย
ไก่จิก
ใกล้กับที่กินบ่มันเน่าเนาะมันเหม็น
อืม ไปลิ้นเพื่อน
เปล่าเปล่า
เล่นเพื่อนอะไรเป็นไง
ป้าไง
เปล่า เขาได้ปลา
เขาได้ปลาบุ
เดี๋ยวแม่กวาดมากวาดแล้ว
เขาไปลิ้นใน
เดี๋ยวไป
เฮ
นี่เขามาเพลงนี้เพราะ
ลูกเฮ
เซเว่นเยีย
ปิดปิด เขาถ่ายคลิปอยู่
เอาลูกพูดหน่อย
ปิดคลิปก่อนคนโตอ้วนอย่าเป็นพลังหมากโมหลาย น่ากระติดอะนะลิขสิทธิ์เขาละ
เฮ้ยใช่ปูใช่ปูทางใจเลย
นี่กะ ไงสาวพร สาวพร
น้องใช่ปูทางใจ
สวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เร็ว เร็ว ผู้ชายคือยายปล่อยไฟ
น้องมีปูทางใจปู
นี่แหละกระพร้อมเองนะ
ปูทางใจดิเนี่ย
ไปปูอย่างทางใต้เบอร์ปูซาดให้มานั่งบ่นะเข้าไปทุกตูเลย <laughs> ปาใจ วีนะมันปูซาดให้มานั่งเข้าไปทุกตูเลย
มันไม่ได้คนนั่งไม่ได้มานะ
ไอ้เป้าดิจ้ะโอ้แต่อีบ้าลูกสาวป้าเป้า
เปล่า
มานี่ลูก
เข้าไปปูมันเข้าไปนอนทุกตู
แม่ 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 นี่นี่นี่นั่นมาได้นี่แม่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
<laughs> ตัวนี้วะ คอปเตอร์
จักมันยังอีปากกอบเตยตัวนึงอีเป้าอยู่ห้องเจนั้นอยู่คนละเจ
มันเป็นอย่างคืออันมันคือนิ่งแท้ทือกล่ามไว้
คือลามยาน
มันไปเล่นนั่น ขี้ซีก
ตอนนี้มาล้ามันมันคือดีดเนี่ย
คอปเตอร์
เฮ้ย
บ่มองบ่มีซาดมันก็บ่ไปอันนั้นเด้บ่ไปเล่นเด้ ตายตายบักสับเปอร์ เดี๋ยวไม่ได้บักสับเปอร์เตือน มันถึกลุม ตามตามลุมหนึ่ง
โอ้ยนี่นี่
ไปทางชาติกูเฮ้
นะ ไป
ผู้ซ่านให้หมานอนบ่
เอาไปเอาไป เอาไปเอาไป
โอ้ยเอา
เอา
เรียบร้อย
ตัวออกไปเหลือแต่ข้าวโพด
เหี้ย
น่ารักนะ
มาเพื่อนก็เป็นขี้เฮือน
ได้ไหมของจะน่ารัก
เหี้ย ขี้เฮือนกับขี้เฮือน
เอา ทางขึ้นมีบุขึ้นเดียวเนี่ย
แม่ว่าแบบอันนี้แม่นี่ มากินในเรียง ไม่ใช่น้อง
ตัวนี้ซะอยากไปเล่นกับหมู่
พูดมันแล้วแม่มันยังมาเล่น
ไปมา เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮานพอพอพอเสือกแดงๆอยู่ข้างหลังอยู่อันนั้นมันหา
เอ้ย แกแล้วไปนะแม่ เออน้ำมันนะแม่ น้ำ
เตอร์ เอาเตอร์
ฮะ จ่ายเอาอีนั้นมานิดนึงกว่า เข้าอยู่ตัวเดียวฮะ เป็นขี้เฮือนก็เป็นขี้เฮือนมาเพื่อนก็ยังลิ้นกับหมาติ๊ก ข้าวโพด อย่ามาหน้าเศร้า <laughs> มาเพื่อนคือหน้าเศร้าเถอะนะ
ตายมัน
โอ้ยอายุได้ละ ออกไปเลย
อีโง่จะขึ้นมา
เอามันมานะ
อีหมาโง่
ติดดาวโอ้ย ติดดาว
คือเบาออกให้มันซะ
ไปเลยขึ้นไป
ไม่
โอ๊ยเอามาพี่
ไม่ยัง
เฮ็ดติดด่างมัน ข้าวโพด
บอกแม่โอ้ยเลย
โอ้โหรองเท้าชิ้นเลย
มาแล้วอีตัวยุง
อาย อายกันคุณดิสะ
เมื่อวานนั้นก็ได้ไปหาหมอ
อายอย่างน้อย
กินมั่วซั่ว
เป็นมาค่ะ ถ้าแก้อะไรดิสะ
เอออันนั้น
บ่เรื่องลงไปนะ
ไปกินมั่วซั่วให้ตัวเองไป มันทำร้ายตัวเองกินมั่วซั่วให้ไปหาหมอมันอยากไปหาหมอ
ไม่ไผ่
นี่เดใส่อีกวัดอยู่นี่
ไม่กินขนมเหรอ
เป่า
น้องเป่านี่
หมอเขาเอาขนมให้มันกิน
หมอเขานมไม่กินบ่
อ่ะ เขาสิ้นเรียนเลยเขาก็เอาขนมให้มันกินค่ะ
แม่นบ่เขาบ่ได้เขาให้กินบ่ใจ
แม่
เดี๋ยวเลยมันอยากลวง
ไอ้กี้ของขนมให้มันกินเถอะ
มึงลวง
บางมื้อเขาก็มีขนมบางมื้อก็บ่มี
อีเลี้ยงเดี๋ยวมึงก็บอกให้อีเลี้ยงกิน
อีเรื่องมันเป็นหยัง
ชุดสวย
เอี้ย
เนาะ เลี้ยง โอเลี้ยงมานี่เร็ว
น้ำเอาน้ำมาให้น้องกินเลย
เนาะมาสิ
มาเลียปะ
อีน้ำ สวยจังเลยเนี่ยสวยจังเลย
เหม็นข้าวก็เหม็น
หอมจะตายแล้ว
น้ำน้ำนี่ยัง ลูกชิ้นมันดมมัน
นะ
น้ำน้ำเบิ่งอีลักฐานเต็มตานะ
เออไปเฮ็ดน้อง
กัดซากโอ้
โอ้
โอ้
ยสองไอ้น้องสองไอ้น้องสุนี่ไปไง เรื่องกับน้องนี่
น้องเนี่ย
อามิ หมูอ้วน อามิ หมูอ้วน
แต่ละตู้โคสะอาดกระมู
แล้วแม่ไม่อยู่มันกี่
โพด โพดโพด
ขี้เงินก็เป็นขี้เงินมาสะอาด
โพด
อุ้ย
เห็นเบิ่งวันแน่ เฮ็ดคือวันใดบ่
ล่มบ่ไปมันบ่นี่พัดมา
เฮ็ดหยัง
โตสะอาดแต่เหม็น
แล้วมันมาทำไม
ล่มมันก็มาพี่แหละ
เธอสะอาดแต่เหม็น
พัดเฉลียงแล้วนะ
เอาเฮ็ดคือมึงบ่ได้แล้วอะโค้ดไม่มีใครอยากทำเหมือนมึงด้วย
บ่เคยอาบน้ำ
อ่า ขี้ไว้เต็มหน้าเหมือนกัน
เรื่องมาแล้ว
จะไปไหน จะไปไหนครับจะไปไหนครับไม่ไป
เดี๋ยวเราไปเล่นที่สี่ครับ
ไม่ไปครับ
เปล่าเปล่า
สินมึงเห็นไหมค่ะเชือกน้องสิน หมาโง่เลย
มันจะกวาดหาอย่างนั้นน่ะ
นี่
น้ำมันจะกวาดหา
อ้วนเอามาล้างบักอันนี้ดีไว้
ล่างนี่
ล้างมากินเลยบอกมากินมันเท่าคน ฮะกูก็มีเองเล่นนะบอก
ละเศร้าล่ะ เบ้อ ไปเฮาเพียนะ เฮาบักซอปเปอร์ <laughs> จำตัวจำหมู่ก็บ่ได้ สุกแล้วบ่
ให้มันอ่อนนะ
ท่านบ่แห้งบ่ท่านซะอีก ท่านซะอีก
โอ๊ย ใช่มันบักหลาย
ถ้ากันนี้เป็นหยัง ไม่คิดว่าไปแล่นน้ำมูซะ นะ หลักฐานเต็มปากอีกแล้วนี่ข้างหลัง
ข้างมัน
ซาดมันก็คาดแล้วหวะ
ทานเฮาบักหลาย
บ่
โอ้ยบ้าน อยู่ซื่อดู
มันหิวข้าวบ่
อย่าซื่ออยู่บ่
เอาอาหารมาเกลือมัน
ไม่
เอาอาหารให้มันกิน
เพราะมันคันแค้ว
มันแนวนะ
ไหนดูหน่อยคันมีกี่เล่ม
ปล่อยมันดีกว่า
ไอ้พวกมันแน่
เคี้ยวร้อนสองเล่ม
มันแนวเร็วๆอีกอยู่นี่
เขี้ยวมันร้อนบ่
เคี้ยวร้อนสองเล่ม
สิ
โอ้ยนะ
เคี้ยวลุม
ยังบ่โป้งบ่
มามามา
นี่เคี้ยวลุมหาย ป้าวันหาย
หมามันก็มีการเคี่ยวร้อนอีกบ่
ไปไปเล่นเออ
นี่ บอกอันนั้นเฮงนักอะเคี้ยวร้อนบักหลายเล่ม
บักเลยบักซับคอปเตอร์
เออมันจังว่าอยากกินข้าว
คอปเตอร์ คอปเตอร์
เจอพ่อของมัน มันแนวมันก็บอกมันลี
คอปเตอร์
ดีไว้ก่อน มันลี
ถ้ามันออกมาจากเสาถู เดี๋ยวออกมาจากเสาแน่
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> คอปเตอร์
เอา
อันนี้เร็ว
เร็ว โอ้ มาที่
คอปเตอร์
เป็นหมาพันธุ์ที่
คอปเตอร์
งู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 
คอปเตอร์มานี่แล้วคอปเตอร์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 กับอีเปาเร็ว
งูงู
เด้ออีเปาใช่เอ้ยนี่ เด้อ ตัวนี้ ไม่เรียกไม่ไป ไอ้หมอ น่ารักถ้าไม่มี ไหนดูหน่อยฟันเหลือกี่เล่ม
นี่เปล่าสิครับจัดการมัน
ไม่มีเลย
ตัวเดข้างหลังมันบ่หรือว่าข้างหน้า
ข้างหน้า
ก็มีอยู่สัน
ก็เห็นว่ามันโลนมือสองสามเล่มนะ
มันโล้นสวะ สิ
มันโลน นี่ นี่ นี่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  ออกจะเท่เลยใช่ไหมเท่ใช่ไหมคะ เท่ไห เลยอ่ะ
อีเป่าสงับมันละ
มาให้เคี้ยวเกิดเลยบอกอันนี้
แค่มันเกิดเหรอกับมันโป้งกว่า ซัปเปอร์ บ่ได้อยู่นิ่งเด้อตัวนี้ <laughs> ท่าย่าง ท่าย่างคือเอวอ่อนเลยวะ ซัปเปอร์ มานี่เร็ว
มึงบอกอันนี้ยากแห่งนะ มึงบอกอันนี้ยาก
นี่ยวนซะ
หน้าหมีหน้าหมีหน้าหมี หน้าหมี โอ้ยฟันครบน่ารักจังเลย เฮ้ย มึงยังมีแก้วอยู่แหละ
เอาไปให้ส้มมากินนะ
บอกกูจะไปปั่นหมูกินมื้ออื่น
อี <laughs> ตาย
สิปรุง
บ่ได้กินยวน
สิปรุงแก้วไปกินกับมะขามน้อยมื้ออื่น
มันมีบ่อยู่โรงเรียน
นี้ ข้างเขตพื้นที่เขานี่ เด็กน้อยพาต้อยกินอยู่มือนี้
ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวเจ๊ เดี๋ยวเจ๊ นี่ อีเป้าหัวมันสิใหญ่คือโตมันคือน้อยแท้
มันป่วยเพิ่งหาย
สี่เดือนแล้วกันยังทำขี้ตานี่
เอ้า ก็เป็น
ความเป็นปลอมเป็น
ซอสชีวาวาปลอม
หมาพันน้อยเนาะ
ที่ว่าว่าชัดๆ
พ่อไปเมืองมันนี่ปอมของเราตัวบักอ้วนนำร้านค้านะ
โอ๊ย
เออเขาอยากให้มันเรียกเขาอยากเรียกมันให้แบบ อ้วนๆเลย
เหมือนเพื่อนแนะ
เออ อ้วนๆก็บอกจริง มันจ้อย
ซื้ออาหารมากินหลายๆเลย
ยายสมัยละคำ ทำไมอ่ะ โอ้ฮัลโหล สอนกันมาไหม ฮะสอนกันบ้านภาษาอังกฤษเหรอ
สอนการบ้านบ่โทรศัพท์มาขอสอนการบ้านนี่นะ
เฮ้ย ให้ให้มาให้ไปดูหวายให้สั้นๆเลยเด้อ
อามี
ไม่ให้เดี๋ยวส่งไปเจ็ดเลย
อามิ อุ้ย
เขากินปลาเผาเหนื่อยปลาเผากระตุกไง ไม่ได้กินอะไร
ชัปเปอร์
เฮ้ยมึงเป็นหยัง เฮ้ย เฮ้ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ